พูดถึงด้านคมนาคมของบ้านเราแล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งข่าวครับที่น่าจะเป็นข่าวใหญ่สำหรับใครที่ต้องมีการไปใช้บริการสถานีขนส่งบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นหมอชิดหรือว่าทางเอกมัยก็ดีก็ถือได้ว่ามีผู้คนไปใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับและมีการคาดการณ์ต่อไปว่าถ้าหากเราเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเมื่อไหร่ดีไม่ดีสถานีขนส่งทั้งหมอชิดกับเอกมัยเนี่ยจะยิ่งหนาแน่นครับดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณประเสริฐจันทร์ลวงทองก็บอกว่าตอนนี้กระทรวงเห็นชอบครับกับแผนในการย้ายสถานีขนส่งทั้งหมอชิดและก็เอกมัยออกไปให้ไกลเมืองมากขึ้นนะครับแต่ว่าจะมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นให้สอดคล้องกับปริมาณผู้โดยสารที่นับวันจะมีสูงขึ้นสถานที่ที่เล็งเอาไว้ในขณะนี้นะครับอย่างสถานีหมอชิดเนี่ยจะย้ายไปไหนก็จะย้ายไปอยู่ในช่วงระหว่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจนไปถึงไม่เกินบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ส่วนสถานีเอกมัยซึ่งจะมีการวิ่งรถออกไปทางภาคตะวันออกก็จะมีการย้ายไปแถวๆพื้นที่บางนาตราดโดยจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณสัก3ปีครับ ขั้นตอนต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คือทางด้านของบขส.ครับบริษัทขนส่งจำกัดก็มีการศึกษาเรียบร้อยแล้วรอเพียงแค่กระทรวงคมนาคมอนุมัติอย่างเป็นทางการก็จะสามารถเดินหน้าได้ทันทีเพราะว่ามีเงินทุนสะสมอยู่ประมาณ 3,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเอกชนรายไหนนะครับที่สนใจจะเสนอพื้นที่มาขายให้กับทางบขส.โดยเฉพาะพื้นที่โซนบางนาเขาก็พร้อมที่จะซื้อครับโดยใช้พื้นที่ประมาณ 15-20 ไร่ ที่เหลือถ้าเกิดว่าไม่พอจริงๆอาจจะใช้การกู้เงินมาหรือว่าให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนก็ได้
พูดถึงเอกชนแล้วคุณโมไนมาดูความพร้อมของการไป เตรียมเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ในปี
ครับ
2558 ช่วงปลายปีกันบ้างนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีการนำเสนอกันไปแล้วนะคะว่าการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้มีการเลื่อนจากต้นปีไปเป็นปลายปีของปี 2558 ค่ะแต่ถ้ามาถามความคิดเห็นของภาคเอกชนในบ้านเรานะคะมีความพร้อมขนาดไหนกับการก้าวเข้าสู่สนามของ AEC ปรากฏว่าทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเข้าไปสำรวจความคิดเห็นของภาคเอกชนมานะคะปรากฏว่าเอกชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยพร้อมเลยคุณโมไนแล้วพอถามถึง AEC เนี่ยไม่ค่อยจะมีข้อมูลอะไรมากมายด้วยแล้วส่วนใหญ่ก็ยังมีความคิดเห็นตรงกันด้วยว่าจริงๆเนี่ยน่าจะเลื่อนออกไปก่อนนะคะนี่เป็นความคิดเห็นที่ทางด้านของ คุณอัดพิสารวานิชนะคะคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์และผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเขาเปิดเผยมาเขาบอกว่าเขาไปสำรวจความคิดเห็นของผู้ประกอบการ 13 กลุ่มธุรกิจ 1,500 รายว่าพร้อมขนาดไหนในการเข้าสู่ AEC ปรากฏว่าเป็นการสำรวจที่จะเห็นได้เลยนะว่ากลุ่มของ SME เนี่ยสัดส่วนที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวข้องกับ AEC เนี่ยสูงถึง 56.2% ธุรกิจขนาดใหญ่มีสัดส่วนความเข้าใจกับ AEC สูงสุดนะคะคือส่วนใหญ่เนี่ยภาคเอกชนขนาดใหญ่เนี่ยเขามีความพร้อมก็เตรียมพร้อมเขารับรู้กันอยู่แล้วสัดส่วนประมาณ 97% ก็เพิ่มขึ้นจากเดิมด้วยนะคะแต่ว่าธุรกิจที่ไม่ค่อยเข้าใจเลยแล้วก็ไม่รู้เลยนะคะหรือบางทีเนี่ยอาจจะรู้แค่ว่า AEC คืออะไรแต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างเนี่ยประมาณ 80% เลยนะคะจะเป็นกลุ่มของเกษตรกรผู้ปลูกพืชปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะผู้ทำประมงแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวมีสัดส่วนประมาณ 52% ภาคบริการยิ่งร้ายเลยนะคะ 80% การค้าส่งค้าปลีกส่วนความเข้าใจที่ดีนี่ก็จะเป็นภาคของการเงินแล้วก็การขนส่งเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มีการสำรวจความคิดเห็นเนี่ยมันสะท้อนให้เราเห็นว่า SME ส่วนใหญ่เนี่ยเขายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ AEC เลยเขาบอกว่าข่าวสารข้อมูลยังไม่เข้าถึงกลุ่ม SME ทั่วประเทศโดยเฉพาะ SME ขนาดเล็กที่อยู่ในจังหวัดขนาดเล็กนะคะยังไม่มีหน่วยงานกลางที่เข้าไปดูแลยังไม่มีหน่วยงานกลางที่เข้าไปให้ข้อมูลชัดเจนเพราะฉะนั้น สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้เอกชนไทย SME ไทยอาจจะไม่พร้อมเมื่อเราเปิดสนามเขาบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยไม่เข้าใจมากที่สุดก็คือมาตรฐานสินค้าร่วมของอาเซียนข้อมูลของการเปิดเสรีภาคการลงทุนและการเคลื่อนย้ายฝีมือแรงงานนะคะเพราะฉะนั้นภาคธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าน่าจะมีการเลื่อนออกไปก่อนโดยรัฐบาลควรจะใช้ระยะเวลาสัก2ปีก่อนเข้าสู่การเป็น AEC เนี่ยลดอุปสรรค ธุรกิจต่างๆที่ไม่เข้าใจและไม่พร้อมและจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของประเทศเหมือนกับหลายๆประเทศในอาเซียนที่เขากำหนดทิศทางการผลักดันธุรกิจในอาเซียนชัดเจนโดยเฉพาะกฎระเบียบที่จะต้องใช้ร่วมกันในระหว่าง10ประเทศนี้มีอะไรบ้าง SME ไทยจะเจออะไรบ้างนะคะแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างอะไรที่ต้องเตรียมตัวอันนี้คือสิ่งที่ SME เนี่ยเขาอยากจะได้นะคะก็ ตอนนี้เนี่ย เป็นห่วงนะคะ SME หลากหลายกลุ่มธุรกิจเลย โดยเฉพาะ 9 กลุ่มที่ได้การทำการสำรวจนะคะว่ายังไม่มีความพร้อม เพราะฉะนั้นในมุมของหอการค้าไทยเขาบอกว่าน่าจะทำให้รัฐบาลเนี่ยทบทวนนะคะถึงเรื่องของการ กระจายข้อมูลข่าวสารแล้วก็ทำเป็นลักษณะไกด์ไลน์ให้กับ SME แล้วก็กลุ่มภาคเอกชนเนี่ยได้รู้ว่าจะต้องเดินไปยังไงเพราะว่าถ้าหากไม่มีใครบอกเขาบางทีเขาก็อาจจะไปไม่เป็นเหมือนกัน นะคะ
ผมพามาดูเรื่องของทีวีดิจิตอลกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็สรุปให้ท่านทราบไปแล้วว่าแน่นอนรายใหญ่ๆที่มีเม็ดเงินลงทุนมากๆเนี่ยก็ต้องประมูลเต็มเพดานของกฎเกณฑ์ที่ทางกสทช.มีการกำหนดออกมาก็คือสูงสุดไม่เกิน3ช่องและขณะเดียวกันห้ามประมูลพร้อมกันก็คือช่อง HD กับทางช่องข่าวและก็ดูเหมือนว่าเรื่องของการประมูลเนี่ยรายใหญ่น่าจะทำแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะมีข้อมูลมาจากทางรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของอสมท คุณสุระเกณฑ์ธนสินนะครับเขาบอกว่า กอสมทเนี่ยเตรียมที่จะประมูลเต็มเพดานนะครับ3ช่องเลย3ช่องนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง1ก็คือช่อง HD 2ก็คือช่องวาไรตี้และ3ก็คือช่องเด็กครับโดยโฟกัสหลักจะต้องอยู่ที่ช่องวาไรตี้กับช่อง HD เหตุผลที่สามารถประมูล2ช่องนี้ด้วยกันได้เพราะว่าหลักเกณฑ์กสทช.เขาไม่ได้ห้ามนี่ว่าห้ามเอาช่อง HD มาอยู่กับช่องวาไรตี้และที่สำคัญครับช่องวาไรตี้เนี่ยแม้จะมีการกำหนดสัดส่วนของเนื้อหาไว้ว่าบันเทิงต้องไม่เกิน 70% และสาระเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 30% แต่เรื่องของสาระที่ไม่น้อยกว่า 30% เนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนให้มันเกิน 30% ขึ้นไปได้เช่นอาจจะมีการทำข่าวไปเลย 40% บ้าง 50% บ้างหรือว่า 60% และไปลดในสัดส่วนของบันเทิงแทนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าได้ทั้ง2ช่องนี้ก็ย่อมเป็นประโยชน์ต่ออสมทนะครับ ผู้บริหารของอสมทบอกต่อนะครับว่า เรื่องของการได้ช่องวาไรตี้มาเนี่ยถ้าเกิดได้มาจริงๆก็จะเอามาปรับคอนเทนต์เป็นช่องข่าวแม้จะมีราคาตั้งต้นในการประมูลสูงกว่าช่องข่าวก็ตามทีแต่ถือว่าเป็นโอกาสครับที่จะสามารถถือครองช่องได้เพิ่มขึ้นและก็มั่นใจว่าสามารถบริหารการลงทุนได้คุ้มกับต้นทุนในการประมูลแน่นอนส่วนงบประมาณที่ใช้ในการเตรียมความพร้อมด้านการประมูลเนี่ยนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่เขาบอกว่าเตรียมไว้ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ล้านบาทสำหรับการประมูลทีวีดิจิตอล3ช่องแต่พอไปถามทางกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อสมท คุณอเนกเพิ่มวงเสนีบอกว่าบริษัทเตรียมงบเอาไว้ 6,000 ล้านบาทในการเข้าร่วมประมูลครั้งนี้และเชื่อว่าถ้าเกิดลงทุนทีวีดิจิตอลต้องมีรายได้และคุ้มทุนแน่นอน
ค่ะ
นี่ฮะโอ้โหรายใหญ่เกทับกันแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันสำหรับรายย่อย
แม้แต่ว่ากฎเกณฑ์ของกสช.เขาก็เปิดโอกาสให้กับรายย่อยมากขึ้นเหมือนกันนะคะจะได้มีการแข่งขันกันอย่างเสรีกันสักทีนะคะเพราะว่าเป็นระบบเดิมมานานแล้วนะคะ
ครับ
มาดูเรื่องของแบงก์รัฐกันบ้างนะคะ
ธนาคารออมสินแน่นอน
ใช่ธนาคารออมสินนะคะธนาคารขนาดใหญ่เลยตอนนี้เขาจะครบรอบ100ปีแล้วโอ้โห้
ครับ โอ
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนรู้จักธนาคารนี้ตอนเป็นเด็กคุณวนัยเคยไปเปิดบัญชีจะเอากระปุกออมสินไหม
แน่นอนฮะมาถึงโรงเรียนเลยผมจำได้
ใช่นะคะถือว่าเป็นธรรมเนียมไปซะแล้วนะคะเปิดบัญชีน้องๆหนูๆนะคะเปิดแล้วก็จะได้กระปุกออมสินเอาไว้ไปฝึกนิสัยการออมนะคะตอนนี้เนี่ยธนาคารออมสินเนี่ยเขาใกล้จะครบรอบ100ปีแล้วแล้วจะมีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็ท่านนี้ค่ะคุณวรวิชัยลิมปมนตรีผู้อำนวยการของธนาคารออมสินนะคะเข้ามารับตำแหน่งใหม่เลยย้ายค่ายมาจากธส.นะคะก็เข้ามาดูแลเรื่องของการออมและถือว่าเข้ามาในจังหวะที่ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยครบรอบ100ปีพอดีนะคะพาสื่อมวลชนไปแถลงผลประกอบการที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะพูดถึงภาพรวมของธุรกิจด้วยเอามาดูตัวเลขกันหน่อยนะว่าแนวโน้มของธนาคารออมสินในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสินทรัพย์เยอะขนาดไหนแนวโน้มของธุรกิจเป็นยังไงนะคะในปี 2556 เนี่ยธนาคารออมสินตั้งเป้าสินทรัพย์ เพิ่มขึ้น 180,000 ล้านบาทจากปี 55 ตอนนั้นมีสินทรัพย์รวมนะคะ 62,550 ล้านบาทก็จะต้องตั้งเป้าบวกเพิ่มขึ้นมาก็จะอยู่ที่ตัวเลขประมาณ2ล้านล้านกว่านะคะ ซึ่งเงินฝากแล้วก็สินเชื่อเนี่ยยังคงมีแนวโน้มที่จะขยายตัวในอัตราที่ใกล้เคียงกันที่ระดับ 8.5% คาดการเงินฝากสุทธิเพิ่มขึ้น 134,000 ล้านบาทและสินเชื่อสุทธิ 142,800 ล้านบาทส่วน NPL ณ สิ้นปีที่คาดไว้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.15% ของสินเชื่อรวมจากสิ้นปี 2555 ที่อยู่ประมาณ 1.06% นะคะหรือว่ามียอด NPL เนี่ยประมาณ 16,000 ล้านบาทนะคะกำไรสุทธิในปี 2556 ล่ะตั้งเป้ายังไงนะคะตั้งเป้าไว้ที่ 21,027 ล้านบาทคือจะไม่น้อยกว่าปีเดิมแต่ว่าในปีนี้เนี่ยคุณโมไนเขาบอกเขาจะไม่ได้แสวงหาผลกำไร อย่าง เป็นนัยยะสำคัญแต่ธนาคารออมสินเนี่ยเขาจะตั้งเป้าในการคืนกำไรสู่สังคมด้วยวิธีการให้สังคมเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกันเป็น mission ใหม่ที่จะบรรจุไว้ในสถาบันการเงินเพื่อการพัฒนาแล้วก็สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานพัฒนาวิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นธนาคารของประชาชนนะทางด้านของผอ.ท่านใหม่ท่านนี้เขาบอกไว้แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปดูแลกลุ่มของ SME กลุ่ม OTOP ให้มากขึ้นด้วยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางธนาคารออมสินดูแลรายย่อยแต่ว่าไม่ได้ดูแลกลุ่มนี้แล้วถือว่าไม่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยก็อาจจะทำให้ล้มหายตายจากได้ก็เป็น mission ใหม่ที่จะเข้ามาดูแลในปีนี้ด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลประชาชนยังคงเป็นไปในรูปแบบเดิมนะคะดีขึ้นแล้วก็จะมีการสนับสนุนให้อัตราของเงินฝากเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงด้วยแล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นการ
ครับ
ครบวาระ100 ปีธนาคารออมสินนะคะก็มีการวางแผนจัดงานอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ออกผลิตภัณฑ์มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสลากออมสินก็เดี๋ยวจะเริ่มขายแล้วนะ25 มีนาคมถึงกันยายนนี้เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษอีกแล้วก็เงินฝากเกษียณอีกต่างๆมากมายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยที่พิเศษด้วยก็ลองดูที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านท่านดูนะคะ
และอีกหนึ่งภารกิจรู้สึกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเมษายนเนี่ยเขาจะมีการตั้งเป็นเหมือนกับชมรมสมาคมธนาคารเฉพาะกิจของรัฐขึ้นมาด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะคล้ายๆกับรูปแบบของสมาคมธนาคารไทยที่เป็นการจับไม้จับมือร่วมกันระหว่างธนาคารพาณิชย์ในบ้านเราเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารทางด้านวิชาการทางด้านของสินเชื่อทางด้านของเงินฝากตลอดจนการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันทางด้านเงินทุนด้วย
ค่ะและสิ่งสำคัญก็คือในปีนี้เนี่ยจะไม่มุ่งหวังหากำไรอย่างเดียวแต่ว่าจะมองในด้านของการกระจายสินเชื่อการกระจายการเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยไปให้สู่พี่น้องประชาชนคนไทยให้ได้มากขึ้นอย่างแผนการเปิดสาขาปีนี้นะเตรียมเปิดไว้90แห่งนะคะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีสาขาของสถาบันการเงินเลย20แห่งนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจ
ก็เดี๋ยวรอดู
เลยทีเดียวในปีนี้นะคะที่เราจะเห็นความแตกต่าง แล้วก็เชื่อว่าการนำแหล่งเงินทุน ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเงินฝากหรืออะไรก็ตามต่างๆ กระจายเข้าไปในแหล่งชุมชนที่ยังเข้าไม่ถึงเนี่ยจะเป็นการช่วยทำให้ชุมชนนั้นมีความพัฒนายิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ครับ จากเรื่องของข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาเกาะติดการลงทุนกันหน่อยหุ้นไทยเช้าวันนี้แนวโน้มดูสดใสทีเดียวครับพักสักครู่เดียวครับ